อันนี้คือปลิงควายนะทุกคน ลูกปลิงควายที่มันอยู่ในบ่อ ที่เราเอาตัวลงไปแช่น้ำบ้างอะไรบ้าง ทำงานเกี่ยวกับน้ำนะ
นี่ อันนี้คือปลิงควายนะทุกคน ลูกปลิงควายนะ เพราะว่ามันหนาๆ มันไม่ใช่ปลิงเข็มที่มันจะ ปลิงเข็มก็คือปลิงลักษณะแบบยาวๆ เรียวๆ นะ อันนี้คือปลิงควายนะ แล้วดูเดี๋ยวเราต้องลงน้ำอะ ถามว่ากลัวไหม ถามว่าปลิงเกาะดูดเลือดอะ โอเค เราดึงออกได้ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ถ้ามันเข้าไปในอวัยวะเราอะนะ เข้าไปในส่วนไหนที่มันพอจะเข้าได้ อันนี้อันตรายแล้ว ต้องให้หมอช่วยแล้วใช่ไหม ถ้าเข้าอวัยวะเพศ เข้าไปในมดลูกก็เสร็จเลย เข้ารูตูดอย่างนี้ ไม่เหลือ เข้ารูหูได้ไหม ไม่เหลือเหมือนกัน เข้าจมูกได้ไหม ได้อีก อ๋อ ระวังนะทุกคน ปลิงเนี่ย และเอาไฟลนเนี่ย ถามว่าตายไหม บางทีบางตัวไม่ตายนะ เขาจะบอกว่าเราจะฆ่าปลิงควายเนี่ยด้วยอะไร เขาจะมาบอกนะ ก็คือเอา เวลาที่ปลิงควายกัดเราอย่างเงี้ยนะ แล้วเราดึงไม่ออกอย่างเงี้ยนะ ยิ่งเราดึงอะเลือดมันก็จะยิ่งไหล มันก็จะแบบ เราแนะนำให้เอาน้ำปลานะ เทราดปลิง แล้วปลิงมันก็จะคายกัดเราอะ มันก็จะปล่อยใช่ไหม พอเราเอา
น้ำปลา
ตายแน่นอน รับประกัน สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคน